ครับ วันนี้ลอง เปลี่ยน บรรยากาศบ้างหยิบกีตาร์มาเล่น หลังจากที่เล่นแต่พิณนะหลังๆนี่ไม่ได้แทบจะไม่ได้หยิบกีตาร์เลยนะ ไม่รู้ว่า จะ เล่นถูกเล่นผิดยังไงบ้างหรือเปล่านะ พี่นั่งอยู่คนเดียวที่บ้านวันนี้ ไม่ได้ไปไหน ต่างคนต่างมีภารกิจลูกก็ไปเรียนนะ ส่วนผู้จัดการส่วนตัวก็มีธุระ กับทางบ้าน นั่งอยู่คนเดียวเหงาๆคนเดียววันนี้ก็หยิบกีตาร์มาลองเล่นดูแล้วกัน อืม ก็ยังนึกนึกไม่ออกก็เล่นเพลงอะไรดีเอาเพลงอะไรดีก็ เก่าๆเนาะ จริงอยากถ่ายเป็นคลิปแต่ทีนี้อืม ตั้งกล้อง ไม่ได้ แล้ว พอดีกีตาร์เสียบกับตู้แอมมันก็ กลายเป็นว่า ขา อ่าแล้วก็ไมค์ ไมค์ไม่มีขาตั้ง ก็เลยเอาขาตั้งกีตาร์เนี่ยมาใส่มาใส่แทนเอ้ยไม่ใช่ขาตั้งกีตาร์นี่ขาตั้ง ขาตั้งโทรศัพท์มือถือมาใส่ มาใส่ไมค์ เออเอามาทำเป็นขาตั้งไมค์ ถ้าได้เห็นได้เห็นรูปนี่น่าจะ ไม่อยากบอกว่ามันทุเรศมากเอาเอายางรัดผมมารัด ไมค์ติดกับขาตั้งมือถือ <laughs> ก็ตลกดีฮะ ถ้าถ่ายคลิปเดี๋ยวคง มันจะดูทุเรศไปหน่อยไหม ครับก็ เอาเป็นเสียงอย่างเดียวเนาะ เพลงอะไรดี อารมณ์ประมาณนี้อยู่คนเดียวเหงาๆคิดถึง คิดถึงบ้าน เพลงนี้ดีกว่าคิดถึงบ้านคิดถึง ญาติพี่น้องเป็นห่วง เป็นห่วงทางบ้านเหมือนกันนะช่วงนี้ ก็ ตายาย ญาติพี่น้อง หลายๆคน ไม่รู้สุขสบายดีกันหรือเปล่านะ ได้ยินข่าวคราว แต่ก็ ไม่ได้ เจอหน้าเจอตากันสักที ต่างคนต่างอยู่ไกล มีภารกิจกันนะ อย่างผมก็ ช่วงนี้ก็อย่างที่ที่รู้กันอยู่นะ ไม่ได้ปกติเหมือนเมื่อก่อน แต่ก็ไม่เป็นไรครับก็แค่ มองไม่เห็นอย่างอื่นก็ยังทำได้อยู่ เอาเพลง นี้แล้วกัน ผิดพลาดขออภัยนะ เดือนเพ็ญสวยเย็นเห็นนราม นภาจันนวลดูงามเย็นชื่นน้อยยามเมื่อลมพัดมา แสงจันนวลชวนใจข้า คิดถึง ถิ่นที่จากมาคิดถึงท้องนาบ้านเรือนที่เคยเนา เรไร ร้องดังฟังว่า เสียงที่เจ้าคร่ำครวญหา ลมเอ่ยช่วยพากระซิบข้างกาย ข้ายังคอยอยู่ไม่นาย ไม่เลือนห่างจากเคลื่อนคลาย คิดถึงไม่วายเมื่อเรา จากกัน กองไฟ สุมควายตามคอก คงยังไม่หมดดับดอกจันเดยช่วยบอกให้ลมช่วยเป่า สมไฟให้แรงเข้า พัดไล่ความเยือกเย็นหนาว ให้พี่น้องเรานอนหลับอุ่นสบาย ลมเอ่ยช่วยเป็นสื่อให้ นำรักห่วงจากดวงใจ ของข้านี้ไปบอกเขาน้ำนา ให้ เมืองไทย รู้ว่า ไม่นานลูกที่จากมา จะไปซบหน้า กับอกแม่เอ๋ย ให้เมื องไทยรู้ว่า ไม่นานลูกที่จากมา จะไปซบหน้า กับอกแม่เอ๋ย ครับมี เล่นผิดด้วยฮะต้องขออภัยนะครับ ก็ อยากจะบอกว่าคิดถึงนะครับคิดถึง พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ญาติพี่น้องทุกคนนะครับ นะป้าป้า หลานๆน้องๆทุกคนคิดถึงนะครับ อีกไม่นานคงได้พบกัน นะ ครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ